น้องนับวันฟาร์มสวัสดีตอนเย็นนะครับผมวันนี้จะมาอัปเดตการไข่ของตั๊กแตนนะครับ นี่นะครับ เตรียมไว้พร้อมตลอดนะครับโปรตีนวัตถุดิบของน้องๆนะครับ นี่นะครับ ชุดที่ไข่กับลูกค้านัดลูกค้าไว้นะครับวันที่15นะครับ15สิงหานี้นะครับ15ถึง20สิงหานี้นะครับ กำลังไข่นะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ กำลังกินกันอยู่นะครับ15ถึง20สิงหานี้มีแน่นอนนะครับไข่ที่ฟาร์มเรานะครับ นี่นะครับ กำลังกินและกำลังวางไข่กันอยู่นะครับ นี่นะครับ วิธีเลี้ยงก็เลี้ยงไม่ยากครับมีแค่หญ้าก็กินได้นะครับอยู่ได้นะครับ น้องๆอยู่ได้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เอาหญ้าให้กินนะครับหญ้าและใบอ้อยนะครับที่ฟาร์ม เลี้ยงหลายอย่างครับปลูกหลายอย่างนะครับ ชุดนี้ก็คือชุดนี้ก็จะออกปีกแล้วนะครับเริ่มออกปีกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่วันเกิดของน้องๆครับ วันที่9นะครับ9กรกฎาคมนี้นะครับ นี่นะครับสองกรงนี้คือพ่อแม่พันธุ์นะครับพร้อมไข่แล้วจะมีอยู่2กรงนะครับ ส่วนที่เหลือยังเป็นรุ่นเล็กอยู่นะครับ อีกไม่นานก็คงจะออกไข่เหมือนกันนะครับรุ่นน้อยนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ กรงเราก็มีนะครับที่ฟาร์มเรามีกรงพร้อมเลี้ยงนะครับ นี่นะครับขนาดกรงของเรานะครับ สูงกับกว้างนะครับ1.20 เมตรนะครับความยาวอยู่ที่2 เมตรนะครับ บรรจุไข่ได้ที่2 ขีดนะครับจะพอดีไม่แน่นไม่แออัดกันเกินไปนะครับ นี่นะครับ ชุดทดลองนะครับที่ฟาร์มขายอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับพร้อมส่งแบบโอนเงินนะครับผม นี่นะครับ กรงที่ทำไว้ให้ลูกค้าดูนะครับขนาดจะประมาณนี้ทุกกรงนะครับ จะยาวเข้าไปเลยนะครับ3กรงรวมกันนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ทำให้ลูกค้าดูนะครับ เตรียมอุปกรณ์แล้วครับเตรียมทรายแล้วนะครับทรายจะพร้อมแล้ว พร้อมที่ให้ตั๊กแตนวางไข่ให้เรานะครับ ครับผม นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเริ่มจับคู่กันแล้วนะครับ บางตัวก็วางไข่ให้แล้วนะครับ จับคู่2 3ขี่กัน3คู่นะครับ นี่นะครับ แสดงว่า จะวางไข่ให้ทุกตัวแล้วนะครับจะพร้อมแล้ว นะครับ นี่นะครับสองกรงนี้นะครับ จะมีให้บริการวันที่ 15 สิงหาถึงวันที่ 20 สิงหานี้นะครับ ลูกค้า ยังไงทักมาสอบถามกันได้นะครับ คนที่จองไข่แล้วก็เดี๋ยวจะโทรหานะครับผม ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ น้องนับวันฟาร์มสวัสดีครับ